ครับ ตอนนี้ผม อยู่ในป่า เห็ดนะครับ ฝนตก แต่มันอยากมาครับ เข้ามาใหม่โอ้ยต้องปิดโทรศัพท์ ฟ้าร้องครึ้มครึ้มครึ้มโอ้ไม่ปานีเลย ครับ ตอนนี้มาหาเดินหา นี่เจอแล้วเจอเจออีกอันหนึ่งนะครับ นี่ครับ โอเคแล้วครับ มันมันมืด มันเห็ดมันมีอยู่นะครับ แต่มันมืด มองฟอร์มหัน ครับ แล้วก็ ทำความสะอาด มันมีครับ มันมีเยอะอยู่เหมือนกัน น่าจะเยอะอยู่เหมือนกัน แต่มันมืดอากาศมันไม่ค่อยดีครับ แล้วก็ปัด นะครับ เดี๋ยวจะใส่ถุง มัน <coughs> ถ้าอากาศ สว่างสว่าง น่าจะเจอเยอะอยู่ครับนี่ เจอนี่อีกดอก แต่นี่เป็นอันเก่าของเขาแล้วนะครับ แก่ แถวนี้น่าจะมีอยู่ แต่มันมืดครับ มัน มองไม่เห็น สีเห็ด สี ไม้ นะครับ บรรยากาศ อุ้ย ฟ้าแลบแค่นี้ก่อนนะครับ